สวัสดีค่ะ พี่อี้นะคะวันนี้จะมาแนะนำ University of Electronic Science and Technology of China นะคะ มหาวิทยาลัยนี้เหมาะกับนักเรียนด้านวิศวกรรมมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็นักเรียนที่อยากได้ทุนนะคะ เพราะเขามีทุนที่ครอบคลุม แล้วก็ได้ค่อนข้างที่จะง่ายทีเดียวนะคะ ก่อนอื่นนะคะ มหาวิทยาลัยนะคะก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าห้าหก นะคะ เพราะฉะนั้นก็มีอายุมาประมาณ หกสิบหก ปีแล้วนะคะ แล้วก็มหาลัยนี้นะคะ ก็คือจะเป็นอยู่ในโครงการ เก้าแปดห้า Double First Class นะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยนี้นะคะ มีสาขาหลาย ๆ สาขาเลยที่ติด top ระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ สาขาที่เขาติด top ระดับโลกนะคะ ก็จะเป็นด้าน Electrical and Electronic Engineering Mechanical Engineering Mathematics Computer Science นะคะ แล้วก็วิศวกรรมต่าง ๆ ค่ะ ที่เขาจะแบบติด top โลกเลยทีเดียวนะคะ การสมัครของมหาวิทยาลัยนี้นะคะ ตอนนี้ภาคอินเตอร์เขามีเปิดรับแค่ สอง สาขาเท่านั้นนะคะ จะเป็นสาขา Computer Science and Technology นะคะ แล้วก็ Software Engineering ค่ะ ปิดรับสมัครวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ นักเรียนที่จะสมัครภาคอินเตอร์นะคะ ก็ต้องใช้คะแนน TOEFL แปดสิบ หรือว่า ไอ เอลท์ ห้าจุดห้า ค่ะ ถ้านักเรียนไม่มี สอง คะแนนนี้นะคะ ก็สามารถลองใช้ใบรับรองความสามารถทางภาษาอังกฤษไปได้นะคะ อยากจะบอกก่อนนะคะว่าปีนี้เขาไม่รับนักศึกษาภาคจีนนะคะ แล้วก็ค่าเทอมของที่นี่นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหยวนต่อปีนะคะ หรือว่าประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อปีค่ะ ทุนของที่นี่นะคะ นักเรียนสามารถเลือกได้ สอง ทุนเลยทีเดียวนะคะ ก็คือเฉิงตู Sister City University Scholarship นะคะ ก็คือจะเป็นนักเรียนที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ อุบล แล้วก็กรุงเทพนะคะ สาม จังหวัดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคยทำงานมาก่อน หรือว่าเคยเกิดที่นี่นะคะ หรือว่าเคยเรียนที่นี่ค่ะ ก็คือสามารถสมัครทุนนี้ได้นะคะ แต่เราต้องหาเอ่อเขาเรียกว่าหลักฐานนะคะ ว่าเราเคยเรียนเคยทำงานหรือเกิดที่นี่นะคะ ซึ่งทุนนี้นะคะจะครอบคลุมค่าเทอมหอพักแล้วก็ค่าประกันนะคะ ส่วนอีกถ้าสมมตินักเรียนที่ไม่ได้เกิดในหรือว่าเรียนหรือว่าทำงานใน สาม จังหวัดที่พี่ได้บอกไปนะคะ ก็สามารถสมัครทุนเฉิงตู The Belt and Road Initiative นะคะ Scholarship อันนี้ก็จะเป็นทุนที่ครอบครอบคลุมค่าเทอมค่าหอพักค่าประกันเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆที่อยากจะเรียนด้านวิศวกรรมภาคอินเตอร์แล้วอยากได้ทุนนะคะ พี่แนะนำมหาลัยนี้มากค่ะ แล้วก็มหาลัยนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จบมาแล้วมีงานทำนะคะ เพราะว่าเอ่อ ซี อี โอ ของ Huawei ก็จบจากที่นี่เหมือนกันนะคะ แล้วพี่ก็เคยไปพูดคุยกับนักเรียนที่ที่เรียนอยู่ในมหาลัยนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก่อนจบก็จะโดนซื้อตัวไปค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถลองไปดู playlist หน้าโปรไฟล์พี่อีได้นะคะ หรือว่าพี่อีเคยทำวิดีโอนั้นหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่เคยก็สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย